เรื่องราวของเด็กใต้คนหนึ่งที่ได้เข้ามาเรียนในกรุงเทพ แล้วต้องมาพักอาศัยอยู่หอพักหนึ่งกับเพื่อน ด้วยความที่ตัวเขาเองก็ไม่ได้กลัวผี ทำให้ตั้งแต่เขาอยู่ที่นี่มาเขาไม่เคยไหว้เจ้าที่เจ้าทางเลยสักครั้ง จนสุดท้ายเขาก็ต้องมาพบเจอกับเรื่องราวหลอนๆ จนแม่ของเขาต้องนั่งรถจากใต้เพื่อมาช่วยเหลือ กับเรื่องที่มีชื่อว่า ผู้หญิงกระโปรงขาว นินทาผี ก่อนจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวหลอนๆฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณโย คุณโยเป็นคนใต้เขาอาศัยอยู่ที่นั่นตั้งแต่เด็ก พอเขาโตขึ้นหลังจากที่เขาเรียนจบต้องไปเรียนต่อที่มหาลัย คุณโยก็รู้สึกอยากไปเรียนที่กรุงเทพมากเพราะที่นั่นน่าจะมีอะไรใหม่ๆให้เขาได้ศึกษา แต่แม่ของเขาก็ได้รั้งเอาไว้บอกว่าอยู่ใต้ก็ดีอยู่แล้วแม่จะได้ช่วยดูแล ส่วนเขาก็ยังยืนยันว่าเขาโตแล้วเขาไปอยู่ได้ จนสุดท้ายคุณโยก็ได้สอบติดที่มหาลัยแห่งหนึ่งแถวคลองหก ตอนที่เขามาเรียนวันแรกก็ไม่รู้จักใครสักคนแต่ก็บังเอิญไปเจอเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นคนใต้เหมือนกัน เลยได้คุยกันถูกคอระหว่างที่ประถมนิเทศนักศึกษาใหม่ เพื่อนคนนี้ชื่อว่าออมเขาเรียนคณะเดียวกับคุณโยแต่ว่าอยู่คนละห้อง พอคุยกันไปคุยกันมาทั้งสองคนก็เริ่มสนิทมากขึ้น แล้วในวันรายงานตัวคุณโยก็เลยบอกกับออมไปว่า ออม เดี๋ยวนายจะต้องเช่าหอพักอยู่ใกล้ๆกับมหาลัยใช่ไหม เราขออยู่ด้วยนะ นายหาหอพักได้เลย ซึ่งออมก็ได้ตอบตกลงไปบอกว่าอยู่ด้วยกันสองคนก็ดีจะได้ไม่เหงา จากนั้นคุณโยก็กลับมาบ้านเพื่อที่จะรอวันเปิดเทอม ซึ่งระหว่างนี้ออมได้หาหอพักรอไว้ก่อนแล้วเพราะตัวเขาเองไม่ได้กลับใต้ ออมจะอยู่จนกว่าจะเปิดเทอมทีเดียว พอถึงวันเปิดเทอมคุณโยก็ขนกระเป๋าใส่เสื้อผ้าขึ้นกรุงเทพไปหนึ่งใบ เขาโทรไปติดต่อออมเพื่อจะถามว่าหอพักอยู่ตรงไหน จากนั้นออมก็ได้บอกรายละเอียดทั้งหมดทั้งชื่อหอพักซอยและหมายเลขห้อง พอโยเดินทางไปถึงหอพักก็เห็นว่าที่หอพักนี้ค่อนข้างใหญ่ หอจะมีลักษณะเป็นตัวยูมีทั้งหมด3ตึก มีตึกซ้ายตึกขวาและก็ตึกตรงกลาง ซึ่งทั้ง3ตึกจะแยกออกจากกัน ระหว่างที่เดินเข้ามาข้างในก็เห็นกับศาลพระภูมิใหญ่ๆตั้งอยู่ ด้วยความที่คุณโยจะเป็นคนเฉยๆเขาก็ไม่ได้สนใจอะไร เขายังคงลากกระเป๋าใบนั้นไปขึ้นลิฟต์ ห้องที่เขาอยู่คือชั้น 6 เป็นห้องที่อยู่ริมสุดของตึก และที่ระเบียงก็จะติดกับทางหนีไฟ ช่วงเวลากลางคืนโซนนี้ลมจะแรงมาก ด้วยความที่ห้องอยู่สูง แต่บรรยากาศก็จะค่อนข้างดี ออมรูมเมทของคุณโยจะเป็นคนที่นิสัยดีมากๆ เขาค่อนข้างจะธรรมะธรรมโม ทุกๆวันพระ เขามักจะซื้อพวงมาลัยมา3พวงไปไหว้ศาลพระภูมิตลอด ซึ่งคุณโยเองก็แปลกใจว่าทำไมต้องซื้อพวงมาลัยมาถึง3พวง แต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนัก เพราะตัวเขาเองทั้งๆที่เดินผ่านศาลอยู่ทุกวันยังไม่เคยคิดจะไหว้เลยสักครั้ง พอเริ่มอยู่ไปได้สักพักหนึ่ง คุณโยก็เริ่มสนิทกับเพื่อนในห้องมากขึ้น เริ่มมีเพื่อนที่สนิทสนมอยู่หลายคน และเขาก็มักจะชวนเพื่อนมาเล่นที่ห้อง ซึ่งตอนนั้นมีเพื่อนคนหนึ่งที่มีเซนส์เรื่องวิญญาณค่อนข้างแรง เพื่อนคนนี้ชื่อว่าแตง วินาทีแรกที่แตงเดินเข้ามาในห้องของคุณโย จากที่ทุกอย่างในห้องดูปกติ อยู่ๆก็มีลมพัดแรงเข้ามาในห้อง ซึ่งลมนั้นเป็นลมที่แรงมากๆ ทำให้ประตูมุ้งลวดในห้องตีไปมาหลายครั้ง จนเหล็กของประตูหักออก ตอนนั้นคุณโยก็ถึงกับตกใจแล้วก็แซวเพื่อนไปว่า เฮ้ย ไอ้แตง เป็นอะไรวะเนี่ย มึงเข้าห้องแล้วฤทธิ์ก็มาเลย แต่แตงก็ไม่เล่นด้วย เขาหันไปถามคุณโยว่า มึงอยู่กันกี่คน คุณโยก็ตอบไปว่าอยู่กัน2คนกับไอ้ออม แล้วแต่งก็พูดขึ้นมาว่า หาพระมาแขวนบ้างนะ กูว่ามึงไม่ได้อยู่แค่2คนหรอก เอาพระมาวางไว้บนหัวเตียงหรือตั้งที่โต๊ะบ้างก็ดี ซึ่งคุณโยเองก็ไม่ได้สนใจอะไร บอกว่าแต่งเป็นคนเพ้อเจ้อ ก่อนที่จะมาคุยเล่นกันในห้อง แล้วเพื่อนคนอื่นๆก็ตามมา เหตุการณ์ก็ผ่านไปตามปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนคุณโยอยู่ได้เกือบ1เทอม มีอยู่วันหนึ่ง แม่คุณโยได้ขึ้นมาจากใต้เพื่อที่จะมาหาเขา แม่ของคุณโยเป็นคนที่ธรรมะธรรมโมมากๆเหมือนกัน เพราะว่าตาของคุณโยจะเป็นหมอผีเก่า ทำให้แม่ของเขาจะได้วิชามาจากตาค่อนข้างเยอะ แต่แม่ก็ไม่เคยเอามาใช้ พอแม่มาถึงตอนที่แม่เปิดประตูเข้ามาในห้อง แม่ก็พูดคำเดียวกันกับแต่งเลยว่า แม่ว่าแม่หาพระมาแขวนให้ไหม แต่คุณโยก็กลัวห้องจะรกเลยตอบแม่ไปว่า อย่าแขวนเลยแม่ รก ของในห้องก็ค่อนข้างเยอะ เขาพยายามตอบบ่ายเบี่ยงแม่ไป บอกแม่ว่าไม่เอา ก่อนที่แม่จะพูดออกมาว่า แม่ว่ามันแปลกๆนะ เขาก็หันไปมองที่แม่แล้วก็พูดว่าไม่มีอะไรหรอกแม่ ผมอยู่กับเพื่อนมาตั้งนานก็ไม่เคยเจออะไร แม่เลยบอกกับเขาไปว่าถ้างั้นเดี๋ยวแม่สวดคาถาชินบัญชรให้เอาฤกษ์เอาชัยไปก่อน แล้วเดี๋ยวรอบหน้าแม่ขึ้นมาเยี่ยม แม่จะเอาพระพุทธรูปปางนั่งสมาธิมาตั้งไว้ให้ คุณโยได้ยินแบบนั้นก็เลยบอกไปว่าแล้วแต่แม่เลยก็แล้วกัน จากนั้นแม่ก็เดินทางกลับ แล้วเวลาก็ผ่านไป3 เดือนยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกอย่างยังคงดูปกติ แต่สิ่งที่คุณโยสังเกตคือทุกๆครั้งที่เขาเดินเข้าหอพัก ก็มักจะมีคนเอาดอกไม้ธูปเทียนมาไว้ที่ศาลทุกครั้งไม่ขาดสาย ในขณะที่ตัวเขาเองก็ได้แต่มองผ่านไม่สนใจ ต่อให้เดินผ่านก็ไม่เคยที่จะยกมือไหว้สักครั้ง ด้วยความที่คุณโยเริ่มมีเพื่อนเยอะ เขามักจะใช้ให้เพื่อนมาหยิบของที่หอพักบ่อยๆโดยการเอากุญแจให้เพื่อน ซึ่งเพื่อนหลายๆคนก็ต่างพูดเหมือนกันว่า ทุกครั้งที่มาห้องเขามักจะเห็นอะไรแปลกๆที่ระเบียงห้อง จะมีเหมือนผ้าสีขาวๆลอยผ่านทุกครั้งตอนมาหยิบของ ซึ่งทั้งคุณโยและออมกลับไม่เคยเจอเรื่องอะไรพวกนี้ จนมีอยู่วันหนึ่งเพื่อนในกลุ่มของคุณโยพูดขึ้นมาว่า โย กูได้ยินมาว่าห้องมึงมีคนตายนะ แต่ตายที่ชั้น3เป็นตึกที่มึงอยู่ด้วย แล้วที่กูรู้มาคือมีการเอาศพไปหมกไว้ที่ตรงบันไดหนีไฟด้วยแต่กูจำไม่ได้ว่าชั้น6หรือชั้น7เขาได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับตกใจเพราะว่าถ้าเป็นชั้น6ก็คงจะเป็นห้องของเขา เพราะห้องเขาตรงระเบียงจะติดอยู่กับบันไดหนีไฟพอดี คุณโยพยายามจะไม่คิดอะไรมากจนไปถึงวันสอบ final คุณโยจะเริ่มสอบตอนช่วงเช้าและสอบเสร็จช่วงบ่ายเขาจะได้รีบกลับมาที่ห้องแล้วก็พักผ่อน จากนั้นก็ลุกมาอ่านหนังสือตอนกลางคืนเป็นแบบนี้อยู่ทุกวันระหว่างที่เขาสอบ จนมาถึงวันที่5ระหว่างที่คุณโยสอบเสร็จก็กลับมาที่ห้องเหมือนเดิม แต่รอบนี้เขาไม่ค่อยเหนื่อยมากและหยิบหนังสือมาอ่านเพื่อเตรียมสอบในวันถัดไป เขาอ่านหนังสืออยู่อย่างนั้นจนมารู้ตัวอีกทีก็ผ่านไปถึง4 ทุ่ม ด้วยความเพลียเขาเลยตัดสินใจขึ้นไปนอนบนเตียง ห้องของเขาจะอยู่ค่อนข้างสูงตอนกลางคืนบรรยากาศจะค่อนข้างเย็นและคุณโยเองก็จะไม่ชอบเปิดแอร์เขาเลยเปิดประตูระเบียงทิ้งไว้ แล้วก็เข้านอนโดยที่ปลายเท้าของเขาชี้ไปที่ระเบียง เขานอนพลิกตัวไปมากำลังจะหลับ ช่วงนั้นก็กึ่งหลับกึ่งตื่นบรรยากาศเริ่มจะเย็นขึ้นเรื่อยๆ เขาพลิกตัวไปมาแล้วก็หยิบผ้าห่มข้างๆเตียง ระหว่างที่เขาพลิกตัวกลับมาสายตาก็จ้องมองไปที่ระเบียงเห็นเป็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง สวมชุดสีขาวกระโปรงขาวรองเท้าสีขาว และถุงเท้าก็เป็นสีขาวคล้ายกับชุดนักศึกษาพยาบาลกำลังยืนหันหน้ามาหาเขาจากระเบียงห้อง คุณโยตกใจมากเพราะสิ่งที่เขาเห็นคือร่างนั้นมีแค่ท่อนล่างไม่มีท่อนบน คุณโยพยายามตั้งสติ เขาคิดว่าตัวเองคงตาฝาดเลยขยี้ตาดูแต่ขยี้ไปหลายรอบร่างนั้นก็ยังคงยืนอยู่แบบนั้น เขาคิดในใจว่าเขาซวยแล้ว พยายามนับเลขในใจ1 ถึง 10จากนั้นก็คว้าผ้าห่มมาคลุมโปง พยายามจะข่มตาให้นอนหลับ แต่นอนยังไงก็นอนไม่หลับเพราะตัวเขาเองไม่ชอบการนอนคลุมโปง จนสุดท้ายเขาตัดสินใจเปิดผ้าห่มออกมาอีกที เขาหันไปที่ระเบียงห้องก็ไม่เจอร่างผู้หญิงคนนั้นแล้ว คุณโยรีบลุกขึ้นไปเปิดไฟแล้วก็นอนทั้งแบบนั้น ซึ่งนั่นเป็นครั้งแรกที่เขาได้เจอวิญญาณในห้อง พอเช้าวันต่อมาเขาก็เข้าไปสอบแต่เขาไม่ได้บอกเรื่องนี้กับใครเพราะเขาคิดว่าคงไม่มีอะไรน่าจะเป็นแค่สัมภเวสี วันนี้เขาสอบเสร็จช่วงประมาณ 6 โมงเย็น ด้วยความเพลียเขารีบกลับมาที่ห้องแล้วก็ขึ้นไปบนเตียง จากนั้นก็เผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ และเขาก็ฝัน ในฝันคือเขากำลังสะดุ้งตื่นขึ้นมาจากเตียงในห้องนอนของเขาเอง เขาลืมตาไปมองที่ปลายเท้าก็เห็นเป็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่งสวมชุดนักศึกษาพยาบาลสีขาว เขาเห็นเธอชัดมาก ลักษณะเธอผมสั้นประบ่า ที่ใบหน้าสีดำสนิทมองไม่เห็นรูปร่างหน้าตา เธอค่อยๆชี้หน้ามาที่คุณโย ตอนนั้นเขากลัวมากเพราะท่าทางเธอเหมือนกำลังโกรธเขาอยู่ เขาพยายามจะขยับตัวแต่ก็ขยับไม่ได้ได้แต่นอนหงายมองหน้าเธออยู่แบบนั้น แล้วในตอนนั้นเองอยู่ๆผู้หญิงคนนั้นก็พุ่งเข้ามาที่ตัวคุณโย เขาตกใจมากถึงกับสะดุ้งตื่นขึ้น ตอนนี้เหงื่อเขาไหลเต็มตัวไปหมด เขาพยายามจะขยับตัวเพื่อที่จะลุกไปเข้าห้องน้ำ แต่ปรากฏว่าตอนนี้ร่างกายเขากลับขยับตัวไม่ได้ เขาพยายามจะตะโกนเรียกให้คนช่วยแต่ก็ตะโกนไม่ออกมีเพียงสายตาเขาที่สามารถลืมขึ้นได้ ในระหว่างที่เขากำลังจะขยับตัวอยู่นั้น อยู่ๆก็มีอะไรบางอย่างมาทับที่หลัง ลักษณะเหมือนคนกำลังนั่งคุกเข่าอยู่บนหลังของเขา ก่อนที่จะมีมือสองข้างมาจิกที่ไหล่ของเขาและก็ดึงไหล่ของเขาขึ้น คุณโยรู้สึกทรมานมากๆน้ำตาเขาเริ่มไหล เหตุการณ์ยังคงเป็นอยู่แบบนั้นเกือบๆ20 นาที เขาไม่รู้จะทำยังไงพยายามนึกถึงหน้าแม่และเขาก็คิดอะไรได้บางอย่าง แม่เคยบอกกับเขาไว้ว่าถ้าเจอผีอำอย่าไปกลัวอย่าไปจิตอ่อน เพราะเมื่อไหร่ที่เราจิตอ่อนแล้วก็ เราก็จะตกอยู่ในภวังค์ที่ผีมันอำ พอนึกขึ้นได้แบบนั้นเขาก็พยายามใจแข็งคิดในใจว่า เอาสิ ถ้าจะเจอก็ให้เจอกันตรงนี้เลยจะทำอะไรก็ทำเลย เขาพยายามตั้งสติเพื่อให้หลุดออกจากตรงนี้ไปให้ได้ แล้วในตอนนั้นประตูในห้องก็ถูกเปิดออก คนที่เดินเข้ามาก็คือออมรูมเมทของเขา คุณโยดีใจมากแต่เขาก็ยังคงขยับตัวไม่ได้ สิ่งที่เขาเห็นคือออมกำลังเดินมามองหน้าคุณโยเหมือนกำลังมองว่าคุณโยกำลังหลับอยู่หรือเปล่า แล้วเหมือนออมจะคิดว่าเขาจะหลับอยู่จริงๆออมเดินไปที่หน้าห้องน้ำไม่ได้สนใจอะไรเขาก่อนที่ออมจะเอาเสื้อไปแขวน แล้วก็หยิบกีตาร์ข้างๆเตียงขึ้นมาดีด ซึ่งคุณโอเห็นทุกอย่างที่ออมทำแต่ตัวเขาก็ทำอะไรไม่ได้ ออมดีดเพลงจนจบไปหนึ่งเพลงเขาก็หันมาหาคุณโยเหมือนเขาเองก็จะรู้สึกแปลกๆก่อนที่จะเอามือไปแตะไหล่คุณโยเพื่อที่จะปลุก และในตอนนั้นเองคุณโยก็หลุดออกจากภวังค์ทันทีเขาสะดุ้งตื่นขึ้นหอบหายใจเสียงดัง พอออมเห็นแบบนั้นเขาก็ถามไปว่า มึงเป็นอะไรหรือเปล่าโยเหงื่อเต็มตัวไปหมด คุณโยก็พยายามตั้งสติแล้วก็หันไปบอกออมว่า ออม กูขอบคุณมึงมากขอบคุณมึงมากที่ปลุกกู ออมเห็นว่าคุณโยแปลกๆเขาเลยพูดไปว่ามึงโอเคนะ เป็นอะไรหรือเปล่าวะ แต่คุณโยก็ตอบว่าไม่มีอะไรเพื่อนกูฝันร้าย แล้วในคืนนั้นเขาก็บอกออมว่าคืนนี้จะไม่ขอนอนที่นี่จะขอไปนอนกับแฟนเพราะเขากลัวมากๆปกติเขาเคยแต่ผีมาหลอกเฉยๆแต่นี่ถึงขั้นมาอำจนเขาเกือบจะเอาชีวิตไม่รอด แล้วคืนนั้นก็ผ่านไปพอเช้าวันรุ่งขึ้นคุณโยกลับมาที่ห้องอีกครั้ง เขาตั้งใจว่าจะไม่อยู่ที่นี่แล้วกลัวว่าจะเจอเหตุการณ์แบบเมื่อคืนอีก เขาเข้าไปเก็บเสื้อผ้าและก็ของใช้ส่วนตัวออกมาทั้งหมด แต่ระหว่างที่เขากำลังก้มเก็บอยู่ ตอนนั้นยังคงเป็นตอนกลางวันแสกๆเขาหันไปเห็นผ้าสีขาวเป็นผ้าแบบเดียวกับกระโปรงของวิญญาณผู้หญิงคนนั้นกำลังปลิวผ่านหน้าเขาไป คุณโยตกใจมากๆเขากลัวไปหมด รีบหยิบมือถือโทรหาแม่แล้วก็ร้องไห้ไม่หยุด เขาบอกแม่ว่าไม่ไหวแล้วไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วจะย้ายหอออกอยากจะย้ายคืนนี้เลย แม่ก็ถามเขาว่าใจเย็นๆเกิดอะไรขึ้น เขาค่อยๆตั้งสติแล้วก็เริ่มเล่าเหตุการณ์ที่เจอมาตั้งแต่แรกให้แม่ฟัง พอแม่ได้ยิน แม่ก็พูดว่า แม่ว่าแล้วไง ในห้องนั้นต้องมีอะไรแปลกๆเดี๋ยวอีก2 วันแม่ขึ้นไปหา ระหว่างนั้นคุณโยก็รีบย้ายของจนเสร็จ แล้วไปได้หอพักใหม่อยู่ไม่ไกลจากตรงนั้น พอแม่คุณโยมาหาเขาที่หอพักใหม่ในตอนที่แม่กำลังนั่งเล่นอยู่ในห้องก็มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น ตอนนั้นคุณโยกำลังออกมาจากห้องน้ำหลังจากอาบน้ำเสร็จ ซึ่งเขาก็นุ่งผ้าขาวม้ายังไม่ได้ใส่เสื้อ แม่คุณโยหันไปมองเขาแล้วก็รีบทักเขาทันที โย ข้างหลังไปโดนอะไรมา พอคุณโยได้ยินแบบนั้นเขาถึงกับนิ่งไปสักพัก แต่ก็ไม่กล้าหันหลังไปมองกระจก เขาถามแม่ว่า หลังผมเป็นอะไรหรอแม่ แม่ก็บอกว่าตรงหลังเหมือนมีรอยแดงๆ2รอยใหญ่ๆส่วนที่ไหล่ของเขาก็เป็นรอยนิ้วทั้งสองข้างเหมือนรอยจิกเลย ยิ่งได้ยินแบบนั้นเขาก็ยิ่งตกใจหนักกว่าเดิม เขานึกไปถึงวันที่โดนผีอำ เขาถามแม่ว่าจริงเหรอแม่ แม่ก็บอกเขาว่า กูจะโกหกมึงได้โล่เหรอ และเขาก็เริ่มเล่าให้แม่ฟังว่าก่อนหน้านี้ไปเจออะไรมาอีก แม่เลยขอให้เขาพาไปที่ศาลเจ้าที่หอพักเก่าให้หน่อยแกจะได้พาไปขอขมา แล้ววันถัดมาแม่ก็ได้เตรียมของไหว้เจ้าที่เป็นเครื่องเซ่น7อย่างไป พอไปถึงศาลคุณโยก็รู้เลยว่าวิญญาณที่มาหลอกเขาคือใคร เพราะว่าตรงนั้นจะมีหนึ่งศาลที่เขาไม่ทันได้สังเกต เป็นศาลเล็กๆอยู่ใต้ต้นไม้ และที่สำคัญด้านหน้าศาลมีชุดพยาบาลพับอยู่อย่างดี และก็มีรอยเท้าถุงเท้าตั้งอยู่ข้างๆเขาจำได้แม่นว่ารองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าคู่เดียวกับที่เขาเห็นวิญญาณตนนั้นใส่ และเขาก็นึกขึ้นมาได้ว่าทำไมเพื่อนของเขาต้องซื้อพวงมาลัยมา3พวง เพราะตรงนั้นจะมีอยู่3ศาลคือศาลพระภูมิศาลเพียงตาและก็ศาลเล็กๆที่เขาเห็น แม่ได้ทำการสวดมนต์พร้อมกับพิธีถวายเครื่องเซ่นแล้วก็บอกให้คุณโยกล่าวขอขมา จากนั้นคุณโยก็รีบทำตามทุกอย่างจนเสร็จเรียบร้อยเขาเริ่มรู้สึกสบายใจ หลังจากนั้นเขาก็ไม่เคยเจอเรื่องราวอะไรแปลกๆอีก ซึ่งรูมเมทของเขาก็ยังคงอยู่ในห้องนี้ห้องเดียว พอเขาไปถามว่าเคยเจออะไรแปลกๆบ้างไหมแต่ออมก็ได้แต่บอกว่าไม่เคยเจอนะ แต่ด้วยความสงสัยของคุณโย เขาเลยตัดสินใจกลับไปที่หอนั้นแล้วก็ไปหาป้าแม่บ้านคนหนึ่งที่เขาค่อนข้างสนิท เขาเดินไปถามป้าว่า ป้า เพื่อนผมบอกว่าหอนี้ชั้น3มีคนตายจริงไหมป้า เป็นอะไรเล่าให้ผมฟังหน่อยสิ ป้าแม่บ้านมองซ้ายมองขวาแล้วก็พูดว่า ถ้าป้าบอก อย่าไปบอกใครต่อนะป้าเก็บเรื่องนี้มานานแล้ว เอ็งเจอดีมาแล้วใช่ไหม คุณโยก็ได้แต่ผงกหัว ป้าเริ่มเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้าที่ตึกจะมีการรีโนเวทใหม่ เรื่องนี้เกิดขึ้น10 กว่าปีได้แล้ว มีนักศึกษาพยาบาลคนหนึ่ง ได้มีแฟนอยู่ที่มหาลัยนี้ พออยู่ไปได้สักพักผู้หญิงก็จับได้ว่าผู้ชายมีอะไรกับคนอื่นแล้วก็หึงหวงเขาเลยตัดสินใจขโมยปืนพ่อของเธอกลับมาแล้วก็มายิงตัวตายในห้อง ตอนที่เธอตายตอนนั้นคือชั้น3แต่ด้วยความที่แถวนี้ยังไม่ได้เจริญมากรอบๆก็มีแต่ป่า พอแจ้งตำรวจเขาก็บอกว่าจะมาย้ายศพในวันพรุ่งนี้เจ้าของหอก็ไม่อยากให้ศพอยู่ในห้อง เขาเลยย้ายศพไปที่บันไดหนีไฟตรงชั้น6พอได้ยินแบบนั้นเขาถึงกับอึ้ง เพราะเป็นชั้นเดียวกับห้องที่เขาพัก ซึ่งเรื่องนี้ตัวคุณโยเองก็ได้เก็บไว้คนเดียวไม่ได้บอกออมเพราะออมไม่ได้เจออะไร ถ้าเล่าไปก็กลัวว่าออมจะกลัวเอาแต่หลังจากนั้นก็ไม่เคยเจอเรื่องอะไรแปลกๆกับคุณโยอีกเลย และนี่ ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่คุณโยได้เล่าให้ฟัง ใครมีเรื่องราวหลอนๆอยากให้เราเล่าให้ฟัง สามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับ เรื่องหน้า เราจะเอาเรื่องราวหลอนๆเรื่องไหน มานินทาให้ทุกคนได้ฟังกัน ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ